กลับเข้ามาดูเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยการแข่งขันที่เยอะขึ้นจนทำให้ในที่สุดเนี่ยต่อให้จะเป็นบริษัทไฮเทคเทคโนโลยีนะครับอันดับของยี่ห้อสมาร์ทโฟนรายนี้อยู่ในอันดับต้นๆของโลกก็ตามแต่ถ้าหากว่า ปรับตัวไม่ทัน เทคโนโลยีเร็วเกินไป การยอมรับผู้บริโภคไม่เกิดขึ้น และอีกหลายๆอย่างกับการที่มีผู้เล่นเข้ามามากขึ้นก็จะเป็นเหมือนอย่างกรณี Samsung Pay ของค่าย ซัมซุง อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งได้ประกาศส่งข้อความไปให้กับผู้ใช้บริการระบบการชำระบัตรเครดิตผ่านสมาร์ทโฟนยี่ห้อ Samsung ที่เรียกกันว่า Samsung Pay ว่าจะยุติการให้บริการในประเทศไทย สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้โห นี่มืออาชีพเลยนะ อีกตั้งเกือบปีหนึ่งแต่บอกกันตั้งแต่มกราคมจะได้เตรียมตัวได้ทันเนิ่นๆนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยบริษัท ซัมซุง อิเล็กทรอนิกส์ เนี่ยนะครับก็ได้ส่งข้อความนี้นะบอกว่าบริการที่เรียกกันว่า Samsung Pay Samsung Pay จริงๆก็คือเนี่ยมันก็เป็นลักษณะมือถือแต่มันต้องอยู่บนบนบนสมาร์ทโฟนยี่ห้อ Samsung เท่านั้นนะฮะ ก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถไปใช้บริการเลือกซื้อข้าวของสินค้าอะไรก็แล้วแต่ช้อปปิ้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปกติต้องหยิบบัตรเครดิตออกมาถูกไหมฮะ แล้วถึงให้รูดอะไรก็ว่าไปแต่อันเนี้ยลักษณะทั้งหมดรูปบัตรเครดิตทั้งหมดก็จะอยู่ในหน้าจอของ Samsung ก็เพียงแค่แตะปื๊ดแล้วก็ชำระไปเลยนะครับบริการนี้เนี่ยนะครับเป็นบริการที่เรียกกันว่าชำระผ่านสมาร์ทโฟนด้วยบัตรเครดิตเรียกว่า cardless นะซึ่งบริการนี้เปิดขึ้นทั่วโลกครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยการเปิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เปิดให้บริการตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบหก ตอนนี้ก็มาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเท่ากับว่าบริการของ Samsung Pay ในประเทศไทยนั้นมีมาจนถึง ห้า ปีกว่าๆนับถึงสิ้นปีนี้ที่จะหยุดยุติการให้บริการกันแล้วนะครับซึ่ง Samsung ส่งข้อมูลตรงนี้เป็นข้อความให้กับผู้ใช้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นถามว่าเอาแล้วอย่างเงี้ยอีกตั้งเท่าไหร่อะประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีเนี่ยกว่าบริการจะหยุดนี่จะทำยังไงนะฮะถามว่าที่มีอยู่ใช้ได้ไหมก็ยังคงใช้ทำธุรกรรมได้นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเอาให้เป๊ะๆกันเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับพอที่พอมันพ้นผ่าน เข้าสู่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับไอ้เจ้าแอปพลิเคชัน Samsung Pay หลังจากตรงนั้นไปแล้วเนี่ยนะฮะมันจะถูกอัปเดตและข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมดในผู้ใช้ลงทะเบียนก่อนหน้านี้ถูกลบโดยอัตโนมัติอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผู้ใช้บริการมือถือจะเป็นกังวลมาก เพราะว่าก่อนใช้เนี่ย คุณต้องลงข้อมูลส่วนตัวให้ครบหมดเลย นะแล้วพอแอปมันเลิก บุตรตัดบริการทิ้งไม่มีต่อไปคนก็จะกลัวแล้วครับว่าแล้วข้อมูลที่ลงไว้จะทำไงซึ่ง Samsung ก็บอกนะครับพอก้าวเข้าสู่วันที่เนี่ยหนึ่งมกราคมหกห้าปั๊บข้อมูลก็จะถูกลบไปเลยเลยโดยโดยปริยายสำหรับคนที่ใช้บริการ Samsung Pay นะครับถามว่าแม้แต่ธุรกิจที่เป็นลักษณะของไฮเทคด้านการเงินที่เรียกว่าฟินเทคขนาดนี้ disrupt กันขนาดนี้เนี่ยทำไม Samsung ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนะออกโทรศัพท์มือถือทำแท็บเล็ตตลอดจนอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง gadget แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันที่ถือว่าทันสมัยในระดับต้นๆของโลกทำไมให้บริการในไทยได้เพียงแค่ห้าปีกว่าเท่านั้นเราต้องกลับมาดูนิดหนึ่งครับว่าบริการของ Samsung Pay นี่นะครับถ้าใครเคยใช้ลองเข้าไปดูกันนะฮะนี่คือสิ่งที่ไปสำรวจตรวจสอบมาจากผู้ใช้บริการคือเปิดช่วงปี สิบหกนี่ได้มาประมาณถึง สี่ถึงห้า ปีแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือตอนแรกโอ้โหทุกธนาคารเลยครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์ในไทยธนาคารพาณิชย์ต่างชาติแห่กันเข้าไปนะเป็น partner หรือหนึ่งในพันธมิตรของบริการ Samsung Pay นะเพราะว่าบัตรเครดิตก็ออกโดยโดยธนาคารพวกนี้ทั้งนั้น ทีนี้พอเข้าไปใช้แล้วปรากฏว่าส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือว่าการใช้งานจริงทั้งฝั่งของ ผู้บริโภคคือเจ้าของมือถือ กับการใช้งานฝั่งของเจ้าของร้านต่างๆ ที่เขาจะต้องรับไอ้เจ้า Samsung Pay มาแตะแล้วปี๊ดแล้วตัดเงินเนี่ยนะฮะผลปรากฏว่ามันเป็นปัญหาตรงที่พนักงานในร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่คุ้นเคยกับเรื่องของระบบนี้เลย แล้วก็ปรับตัวกับระบบการชำระเงินดังกล่าวเนี่ยนะครับแทบจะไม่ทัน และในที่สุดกลายเป็นว่ามันกลายเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากและซับซ้อนในการให้บริการลูกค้าไปซะดื้อๆนะครับเออก็เป็นที่เรื่องแปลกเหมือนกันนะฮะและที่สิ่งเดียวกันที่ต้องมองต่อไปก็คือว่าท่านผู้ชมครับไอ้บริการที่เรียกกันว่าระบบการชำระเงินระบบอัตโนมัติ หรือบนที่เรียกว่า cashless society เนี่ยไม่ใช่มีแค่ค่ายมือถือเท่านั้นที่ทำ เราลองกลับมาดูครับในยุคสมัยนี้เราจะเห็นว่าสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐหรือของของเอกชนเนี่ยต่างก็มีทีม ไอ ที ที่พัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเองขึ้นมาภายใต้ชื่อของธนาคารนี่หนึ่งแล้วนะ สอง คุณเห็นพวกผู้ให้บริการมือถือแต่ละค่ายกันไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นในบ้านเราก็มีทั้งเนี่ย เอ ไอ เอส ดี แท็ก True เนี่ยต่างก็พัฒนาแอปพลิเคชันในการชำระเงิน ผ่านเครือข่ายบริษัทมือถือของเขาขึ้นมา นี่สองแล้วนะ ต่อมาครับมีพวกบรรดาธุรกิจสตาร์ทอัพแบบอิสระ ที่เขาไปคิดค้นเกี่ยวกับบริการการชำระเงิน โดยไม่ต้องมีบัตรเครดิตจริง ๆ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าสตาร์ทอัพแบบอิสระ นี่สามกลุ่มแล้วนะฮะเห็นไหมฮะดังนั้นก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าการแข่งขันมันมีสูงขึ้น และโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับระบบการชำระเงินที่เป็นแบบฟินเทคอย่างเงี้ยจะแพ้ทางจากต่างประเทศโดยทั้งสิ้น นะและเมื่อมีการแข่งขันกันสูงต่อไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ อย่าลืมครับว่าคนไทยเนี่ยขออะไรมันง่ายที่สุด นะมันไม่ใช่ simply the best สำหรับประเทศไทยคือ simply the great สำหรับคนไทย ถ้าเป็นของคนต่างประเทศก็คง simply the best แต่ถ้าอเมริกาต้อง simply the great นะคือขออะไรมันง่ายที่สุดให้งานหลังบ้านมันยากก็ช่างของคุณแต่ว่างานหน้าบ้านขอฉันใช้ง่ายที่สุด และยิ่งถ้ามาเจอหนึ่งในปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้น เพราะว่าต้องยอมรับว่าซัมซุงเองก็คือใช้โปรโมชั่นที่เรียกกันว่าราคาเนี่ยสู้เพื่อให้เกิดแรงจูงใจให้แห่มาสมัครใช้ แล้วโหลดไอ้เจ้าแอปตัวนี้ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อมันใช้ได้กับซัมซุงมันก็จะอยู่ในกลุ่มของผู้ใช้มือถือในระบบ Android เท่านั้น ในขณะที่กลุ่มที่ผู้ใช้มือถือในระบบของ iOS หรือของ Apple เนี่ยก็มีจำนวนที่ไม่น้อย นะเขาก็ไม่สามารถใช้ระบบตรงนี้เกิดขึ้นได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะครับ แต่เป็นอย่างที่ผมบอกครับว่าในที่สุดเนี่ยต่อให้จะเป็นธุรกิจที่ไฮเทคแสนเทคแค่ไหนอย่างไร การ disrupt การสะดุดหยุดลง และในที่สุดต้องหยุดกิจการลง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างสบายๆในโลกใบนี้แล้วนะครับ